สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลนะฮะหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่คุณหมอครับวันนี้คุณหมอยื่นญัตติด่วนเรื่องอะไรครับ
เป็นการยื่นญัตติด่วนนะฮะเพื่อตั้งกรรมาธิการวิสามัญ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะศึกษาผลกระทบ
อือฮึ
ในเรื่องการที่
เรื่อง
dtac กับ True Move จะควบรวมกัน
ครับ
และพ่วงเรื่องเก่าก็คือ เรื่องการค้าปลีกค้าส่งที่มีการควบรวมระหว่างโลตัสกับแมคโคร
ครับคุณหมอเป็นห่วงอะไรที่ยื่นวันนี้เป็นห่วงอะไรพิเศษไหม
นะฮะ ที่เป็นห่วงก็คือว่าในสังคมไทย ประเทศไทยเนี่ยถูกจัดอันดับโลกเป็นอยู่อันดับที่1
ครับ
ถึง
ครับ
2ในเรื่องความเหลื่อมล้ำช่องว่างความยากจน
อือฮึ อืม
ของประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับ1อันดับ2ของโลกนะฮะไม่ใช่อันดับ100
ครับ ครับ
ต่อมาในยุคโควิด
อือฮึ
ซึ่งเศรษฐกิจทั้งประเทศมันทรุด
ครับ อือฮึ
คนที่มีสายป่าน
ครับ
ก็คือคนที่เป็นธุรกิจยักษ์ใหญ่
ครับ
เขามีสายป่าน
อือฮึ
ต่อให้ปิดไปอีกปีหนึ่งเขาก็ยังอยู่ได้
เขามีทุนก็มีเงินทุนสำรองมากมายครับ
เขามีทุนเขามีสายป่าน แต่ธุรกิจ SME มันก็ตายไปเยอะมาก
ครับ
ทีนี้การที่จะฟื้นขึ้นมา แล้วบอกว่าถ้าเกิดการฟื้นขึ้นมาแล้วบอกว่าธุรกิจขนาดยักษ์ใหญ่ เช่นธุรกิจค้าปลีกค้าส่งนะฮะ
ครับ
โลตัสกับแมคโครรวมกันเนี่ย
อือฮึ
กำลังเขามันเกินครึ่งหนึ่งครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นธุรกิจขนาดเล็กที่จะทำสินค้ามาส่ง
อือฮึ
หรือที่จะแข่งขันเจ้าใหญ่ๆใหม่ที่จะเข้าแข่งขันเนี่ย
ครับ
มันสู้ไม่ไหว
ครับ
ดังนั้นมันก็จะเกิดผลเสียต่อประเทศ
อือฮึ
นะฮะ ข้อต่อมา dtac
ครับ
กับ True Move
เป็นเรื่องใหญ่มากในโซเชียลกำลังวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมากเลยคุณหมอคิดเรื่องนี้ยังไงมันเป็นประโยชน์คนไทยประชาชนที่ใช้บริการอยู่ได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ยังไงฮะ
ใช่ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับ ข้อมูลย้อนหลังนะฮะว่า
ครับ
ยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยทุกคนรู้อยู่แล้วมี 3เจ้าใหญ่คือ
อือฮึ ครับ
AIS True Move
อือฮึ
กับ dtac
ครับ
AIS เนี่ย
อือฮึ
แข็งแกร่งที่สุด
ครับ
มีลูกค้าอยู่ 44 ล้านคน
อือฮึ
แต่ยอดรายรับนี่เขาสูงเกินครึ่ง
ครับ
อันนี้คือ AIS นะฮะ
ครับ
ต่อมาก็คือ True Move
อือฮึ
อันนี้มีลูกค้าอยู่ 32 ล้านคน
ครับ
ต่อไปก็คือ dtac อันดับ 3 มี
ครับ
20 ล้าน
อือฮึ
ส่วน Cat นี่มีนิดเดียว
ครับผม
คราวนี้ 3 เจ้าเนี่ยที่ผ่านมามีการแข่งขันกัน ทุกเราคงจะรู้นะ
อือฮึ อือฮึ
เวลาผมใช้ True Move ผมไปเปลี่ยน AIS เนี่ยจะได้โปรพิเศษเลย
เออมีลดแลกแจกแถม
ดึงกันแข่งขันกัน
พยายามดึงลูกค้ากันดึงกลุ่ม
ครับผม ราคาต่างๆที่อยู่ในโปรเนี่ยต้องแข่งขันกันตลอดครับ
ครับ
ทุกเดือนจะมีโปรใหม่ๆ
อือฮึ
เพื่อจะให้ผู้บริโภคคือประชาชนคนไทยเนี่ยได้ประโยชน์
อือฮึ
ในการใช้ถูกลงราคาก็โดยเฉลี่ยต่อนาทีก็ถูกลงเรื่อยๆคราวนี้
ครับ ครับ
ถ้าเกิด dtac กับ True Move ควบรวมกัน
ครับ
สิ่งแรกคือว่าเขาครองการตลาดเกิน50% เพราะว่ารวมกันแล้วก็จะเป็น52ล้านคน
อือฮึ ครับ
นะฮะส่วน AIS จะเหลือ44ล้าน
ครับ
ก็ถือ52ต่อ14เกินครึ่งแล้วครับ
เกินครึ่งครับ
เกินครึ่ง
ครับ
นะครับพอนี้พอเกินครึ่งปั๊บเนี่ย ถ้าเขา เป็นแบบที่รัฐมนตรี DE แถลง
ครับ
เขาแข่งขันเขามารวมกันเพื่อผนึกกำลังกันแล้วก็ต้นทุนเขาถูกลง
ครับ
นะแทนที่ต้องมีพนักงานฝ่ายละ100ก็อาจจะเหลือ2บริษัทรวมเหลือ110คนต้นทุนถูกลงหรืออย่างอื่นนะครับใช้ทรัพยากรร่วมกัน
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วลดราคาอย่างเงี้ย
โลกสวย
ผม ยกมือไหว้เลยครับ
ครับโลกสวยมากครับโลกสวยครับ
ครับ โลกสวยแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ครับ
ครับ ครับ
ผมคาดว่าในระยะสักอีกระยะหนึ่งนะฮะไม่เกิน 1-3 ปี
ครับ
เราก็จะเจอว่าเมื่อการแข่งขันมันเหลือ2เจ้า
อือฮึ
คือ AIS กับห้างใหม่
ครับ
นะฮะ True Tag แล้วกันเรียก True Tag แล้วกัน
อะฮะเอะ
แข่งขันกัน
ครับ
เชื่อเลยฮะการแข่งขันมันจะลดลง
อืม
โปรโมทที่ต้องโปรโมชั่น
ที่พวกเราเคยมีสิทธิ์จะเลือกไปนู่นไปนี่แต่ละปีเพื่อเลือกโปรใหม่ก็อาจจะไม่มี
ก็มัน2เจ้าอ่ะ
อะฮะ
ถูกไหมฮะ
มันผูกขาดไปเลยมันผูกขาด
ก็ผูกขาดโดย2เจ้าการแข่งขันลดลง
แล้วถ้าเกิดสองเจ้านี้ไปจับมือกัน
ก็เรียบร้อยเลย
ลับๆยิ่งเรียบร้อยเลยคนไทยเสียประโยชน์อย่างมาก
เรียบร้อยเลยครับ คนไทยเสียประโยชน์มาก
กับคุณหมอจะต้องทำยังไงต่อคุณหมอ
คราวนี้ข้อมูลนิดนึงนะฮะ
อือฮึ
ที่ท่านตีแจ้งว่า บางประเทศก็มีอยู่เจ้าเดียว
ครับ
เราค้นคว้าจากที่สื่อแจ้งมานะ
ครับ
มี เกาหลีเหนือ
อืม
กับอีกประเทศหนึ่งที่มีอยู่เจ้าเดียวที่เหลือเนี่ยประเทศสำคัญนะ
อะฮะ
มียักษ์ใหญ่แข่งกัน5บริษัท3บริษัท4บริษัททั้งนั้น
ครับและบางประเทศได้ข่าวมาเขาปล่อยให้ผูกขาดได้ไม่เกินกี่ไม่กี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปคุณหมอต่อเจ้าเนี่ย
เช่นสหรัฐอเมริกานะฮะธุรกิจทุกอย่าง
อะฮะ ครับ
ห้ามครองการตลาดเกิน 30% ใช่เช่นบริษัทน้ำมันเอ็กซอนนะฮะ
ป้องกันอย่าง ครับ
เติบโตขึ้นเกิน
อือฮึ
30%ปั๊บเขาสั่งเป็นคำสั่งเลยครับต้องแยกบริษัทออกมาเป็น2บริษัท
ครับ ครับ
เพื่อไม่ให้ถึง 30%
ครับ
เนี่ยเขาสั่งแยกเลย
เขากลัวการผูกขาด
เขากลัวการผูกขาดนะฮะ
อืม
แล้วคราวนี้การผูกขาดเนี่ย มันจะทำให้ คนที่เป็นธุรกิจ SME
อืม
ผมขอกลับมาที่โลตัสกับแมคโครนะฮะ
ครับ
มันต้องมีคนทำสินค้าส่ง
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ทำสินค้าส่ง ปรากฏว่าเราก็เห็นนะฮะ
อือฮึ
ห้างนี้รับสินค้ามานานๆเข้าเอ๊ะอันนี้ขายดี
มันเริ่มไม่มียี่ห้ออื่นมีแต่ยี่ห้อตัวเองหมดแล้ว
ผิดยี่ห้อตัวเองออกมาเลย
ครับเป็นสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงมากๆในการต่อต้าน
ใช่ เมื่อต้นปี 63นี่เองที่เขาเริ่มควบรวมกันระหว่างโลตัสกับแมคโคร
ครับ ครับ อือฮึ
ซึ่งเราก็ยื่นคัดค้านแต่คณะกรรมการกขค.คณะกรรมการแข่งขันทางการค้า
ครับ
ก็บอกว่าเขารวมกันเขาไม่ได้มาผูกขาดนะอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับอือฮึ
ซึ่ง เขาแถลงอย่างนั้นแต่ในส่วนของผมฟังไม่ขึ้นครับ
อืม ครับ
ฟังไม่ขึ้นแต่นี้เมื่อมันผ่านมาแล้วรัฐบาลไม่ฟังข้อเสนอของเรา การควบรวมระหว่าง โลตัสกับแมคโครจบไปแล้ว
ครับ
สิ่งที่เราต้องคิดก็คือว่า
อย่าให้มันเกิดขึ้นอีก
ต้องมาดูกฎหมายย้อนหลังเราถึงต้องตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อศึกษาว่ามันเป็นอะไร
ครับ อืม
แล้วระหว่างนี้เราอาจจะต้องทำให้ รัฐบาลต้องดำเนินการดูว่า จะทำการคัดค้านการควบรวมระหว่าง True กับ dtac ได้หรือไม่
ครับ
ถ้ารัฐบาลบอกว่าช่องว่างทางกฎหมายมันมี เราก็ต้องเร่งตั้งกรรมการศึกษา
ครับ
แล้วอาจต้องส่งร่างพรบด่วนที่จะทำการป้องกันการผูกขาดในประเทศขึ้นมาให้ได้
อือฮึ ครับคุณหมอคาดหวังอะไรคาดหวังร่างฉบับใหม่เรื่องการผูกขาดเลยเหรอ
นะครับ นี่คือความคาดหวังครับ
ครับ
แต่ที่เราเป็นห่วงคือว่ากลัวสภานี้จะยุบซะก่อน
ในเวลานี้ไม่มีเหรอครับคุณหมอในเวลานี้ไม่กรอบของกฎหมายไม่มีเหรอั
ม นมีการศึกษามัน มีการพยายามที่จะ ศึกษาจากภาคประชาชนจากรัฐบาลที่จะตั้งไอ้
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องการกีดกันไอ้การป้องกันการผูกขาดนะฮะแต่ว่าน่าจะยังไม่ชัดเจนที่ได้เกิดปัญหาอ้างกันระหว่างกสทช.
การกีดกันครับ ครับ ครับ
กับ ไอ้กระทรวง DS ว่า
ครับ
ไม่มีอำนาจที่จะไปจัดการนี้ชิงกันไป
ครับ
ชิงกันมา
อืม ครับ
นะครับ
ก็ปัญหามันก็จะมากระทบสู่พวกเราทุกคนเนี่ยฮะเพราะว่าคนไทยทั้งหมดใช้มือถือ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
แล้วก็ถ้าเกิดมันมีการผูกขาดจริงโปรโมชันที่เราเคยได้นาทีละเท่านั้นนาทีนี้อาจจะหายไป ตรงนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มาก
ใช่
แล้วคุณหมอคิดว่ามันจะเดินไปยังไงต่อกระบวนการเหล่านี้ในความคาดหวังของคุณหมออะครับ
คือที่รัฐมนตรีมาชี้แจงอันนี้ก็ใช่นะฮะว่าถ้าเขารวบรวมกันต้นทุนเขาก็อาจจะถูกลง
ครับ
และการแข่งขันยุคใหม่มันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา
ครับ
เป็น 4G เป็น 5G แล้วก็เป็นลักษณะต่อไปจะมีดาวเทียมในระดับ ความสูงที่ไม่สูง
ครับ
ดาวเทียมปัจจุบันนี้ที่ค้างฟ้าอยู่มัน 35,000 กิโล
ครับ
จากผิวโลกนะฮะ
ครับ
35,000 กิโล
อือฮึ
ของใหม่มันอยู่ระดับนี้เอง
ครับ
ต้นทุนดาวเทียมนี้จะถูกลง
ครับ
ซึ่งอาจจะทำให้การสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตอะไรมันมีการเปลี่ยนแปลงไป การที่เขาควบรวมอาจจะเกิดผลดี
อือฮึ
ใช่เกิดผลดีต่อบริษัท
ครับ
ถ้าผลดีต่อ
ต้นทุนก็ต่ำลง
ถ้าต้นทุนเขาต่ำลงแล้วเขามาลดให้ประชาชน
ก็ดี
นั่นถึงจะเกิดผลดีต่อประชาชน
แต่นั่นไม่มีอะไรเป็นตัวไม่มีอะไรเป็นตัวยึดโยงว่าจะเกิดขึ้นเลยเป็นไปไม่ได้ในทางธุรกิจเป็นไปไม่ได้
แต่ถ้าเขาไม่ลด ใช่ครับ ถูกต้องฮะ
ทุกคนทำธุรกิจมาเพื่อผลกำไรสูงสุดถูกต้องไหมคุณหมอ
อันนั้นคือปรัชญาของ
การทำธุรกิจ
บริษัท เอกชน
ครับผม
ครับผม
เรื่องนี้เราต้องทำยังไงต่อไปคุณหมอในฐานะคนไทยเราต้องลุกขึ้นมาสู้เราต้องลุกขึ้นมา เรียกร้องหรือไม่อย่างไรฮะคุณหมอครับ
ก็คืออย่างนี้นะฮะ ในส่วนผมที่เป็นสสอยู่ในสภา
ครับ
เราก็ต้องเรียกร้องไป
อือฮึ
ยังรัฐบาลในฐานะเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
เรียกร้องไปยังรัฐมนตรี นะฮะขณะเดียวกันในสภาแล้วก็ยื่นญัตติด่วนนี้เข้ามา
ครับ
ซึ่งญัตตินี้นะฮะถึงวันนี้แล้วเนี่ย ผมยื่นไปแล้ว
อือฮึ
พรรคประชาธิปัตย์ยื่นไปแล้ว
ครับ
ทราบข่าวว่าภูมิใจไทย ยื่นหรือยังไม่รู้ผมยังไม่ได้เช็คแต่ว่าจะมีการยื่น
ครับ ครับ
พรรคก้าวไกลก็จะยื่น อาจจะมีพรรคอื่นอีกหลายๆพรรคที่ยื่นเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นหลังถ้ายื่นหลายๆหลายๆพรรคนะฮะ
อือฮึ
อาจจะมีข้อดีเราก็จะไปปรึกษาท่านชวนว่า ญัตติด่วนของเราเนี่ยคำว่าญัตติด่วนเนี่ยมันมีคิวอยู่หลายสิบญัตติมากเลยครับ
เออด่วนทั้งนั้นครับ
ด่วนทั้งนั้นเลย
ครับ
เราจะขอว่าด่วนนี้แซงคิวขึ้นมาในอีกสัปดาห์หรือ2สัปดาห์ข้างหน้าได้ไหมมาถกกัน
อือฮึ
จะได้ตั้งกรรมาธิการได้เร็วเผื่อมันจะมาจัดการปัญหานี้ทัน
ครับ ครับ
อันนี้เป็นข้อหนึ่ง
ครับ
อีกข้อหนึ่งฐานะพรรคร่วมรัฐบาล ผมก็แผนว่า ช่วงนี้กำลังยุ่งเรื่องการประชุมสภาอยู่นะฮะไม่มีเวลาเดี๋ยวพอมีเวลาว่างในสัปดาห์หน้าหรือต้นเดือนธันวาคม
ครับ ครับ
ผมก็อาจจะทำหนังสือ แล้วก็นัดแนะท่านรัฐมนตรี DS
ครับ
ไปพบท่านเพื่อเป็นการคุยส่วนตัว
ครับ
นะเสนอแนะท่านนะครับในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล
ไปให้ข้อมูลท่านไปให้ข้อมูล
ไปขอแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ครับผม
นะข้อมูลท่านก็คงจะมีเยอะอยู่แล้ว
ครับ
ต่อไปก็อาจจะพบกับรัฐมนตรีจุรินทร์รัฐมนตรีพาณิชย์
ครับ
เพื่อให้เสนอความคิดเห็นต่อท่าน ท่านจะได้ไปคุยกับคณะกรรมการกีดกันทางการค้าที่เรียกว่าย่อๆว่ากขค
อือฮึ ครับผม
คณะกรรมการกขค
ครับ
ความจริงถ้ากคถ้าเราแปลว่ากว้างไอ้ก้างขวางคอเนี่ยนะฮะ
<laughs>
ถ้าเป็น
ถ้าทำหน้าที่ก้างขวางคอได้ดีนะ
ก้างขวางคอในทุนเนี่ยดี
เออดีนะดีนะคุณผู้ชมครับ
ดี ครับ
ประสบการณ์ทุกคน เจอมาระหว่างแมคโครกับโลตัสควบรวมกัน ร้านค้าเล็กๆหายไปจากประเทศนี้ทุกตรอกทุกซอกทุกซอยหายไปหมดและมีการป้องกันถึงขนาดว่า ห้ามให้ โลตัสเป็นมินิเพื่อลงสู่ซอยเล็กๆอีกเนี่ยมันทำกันไม่ได้ครั้งนี้ก็เช่นกันครับคนไทยกำลังจะเสียโอกาสอีกแล้วคุณหมอ จะต้องทำยังไงเพื่อไม่ให้คนไทยเกิดแผลบาดเจ็บซ้ำซ้อนจากการที่โดนนายทุนกลุ่มนายทุน ทำแบบนี้ ผูกขาดการทางการค้าแบบนี้ฮะ
ก็ถ้ามองภาพรวมของประเทศนะฮะ
อือฮึ
ประชาชน จะต้องเลือกรัฐบาล
อืม
ที่จะมีจุดยืนสำคัญสุดคือเพื่อ ประชาชนเป็นหลัก
ครับ
เพื่อในทุนเป็นรอง
อือฮึ
อันนี้สำคัญ การเลือกตั้งสมัยหน้าก็ต้องเลือกที่จะเลือก
อือฮึ
พรรคที่จะมาเป็นรัฐบาล
อือฮึ
ให้ได้อย่างนี้ก่อน
ครับ
ถ้าเขามีจุดยืนเพื่อประชาชนเป็นหลัก
อือฮึ
ปัญหาต่างๆก็จะถูกแก้ไขไปได้
อือฮึ
พรบนี้ ไม่สอดคล้องก็แก้พรบ
ครับ
นะฮะ กฎหมายใดกฎกระทรวงอะไรที่ไม่สอดคล้องก็แก้ไป
อือฮึ
นะฮะต่อไปคือแต่ทางที่เป็นรัฐบาลบางทีพรบยังไม่เข้าที่นะ
อือฮึ
แต่การเจรจาระหว่างรัฐบาลกับเอกชนมันคุยกันได้
คุยกันได้เพราะฉะนั้นในเวลานี้ควรจะ
คุยกันได้ครับว่าเรื่องนี้ขออย่างนั้นอย่างนี้อันเนี้ยมันก็คุยกันได้
ครับประสบการณ์มันมีอยู่แล้วนะคุณหมอเนาะครับวันนี้ถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้ารายการข่าวด่วนเมืองไทยเราจะขออนุญาตเชิญคุณหมออีกครั้งหนึ่งเรื่องนี้เรื่องใหญ่จริงๆครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วไม่มีใครสนใจมันปล่อยเป็นเรื่องของหวังว่าเขาคงใจดีลดราคาให้เราเองแหละอย่างเงี้ยคงไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากครับสวัสดีครับ
ใช่ครับผม ได้ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ